สำหรับคนคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นโดมินัสนั่นเองนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นท่อไอเสียอะไรประมาณนี้นะคะ โดยชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อว่า Swap Rider Speed Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีปุ่ม ยู จี ซี นั่นเอง พอเรากดมานะคะก็จะเจอค่ะ เป็น quest ที่เขาให้เราทำนั่นเองนะคะ โดยเขานะคะได้บอกค่ะว่าให้ทุกคนนะคะเล่นเกมนี้เนี่ยเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ โดยใน เจ็ด วันนะคะ แต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเล่นเกมนะคะ เป็นการขับรถนั่นเองค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ จะไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะ เขามีเขียนเตือนอยู่ค่ะตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งการเล่นนะคะเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะต้องติดต่อกันด้วยนะ จะไม่สามารถแบบเล่นไปแล้ว สิบ นาที แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่แล้วก็มาเล่นต่อแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเล่นกันต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีต่อวันค่ะ ให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้ค่ะ ล็อกอินเข้ามา เจ็ด วัน แล้วก็ขับรถนะคะเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีติดต่อกันต่อวันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หากว่าทำสำเร็จเนี่ยเราเป็น หมื่น คนได้นะคะ ก็สามารถรับของฟรีชนิดไปได้เลยทันทีค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ